มาค่ะ วันนี้มาทานข้าวกันนะคะ ได้ยินนะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูแกงส้มนะทุกคน <laughs> แกงส้มหน่อไม้ดองเนี่ย เขาถึงบอกว่า แกงส้มเนี่ยยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย จริงๆนะ แกงส้มยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย มันจะเข้าเนื้อเนี่ยเนี่ย เนื้อปลาดิฉันก็นะคะ ไม่ค่อยเน้นเนื้อปลาเน้นเนี่ย แกงส้มหน่อไม้ดองนะ แกงส้มใต้นะ แกงส้มปักใต้อร่อยที่สุด ของโปรด <laughs> แกงหม้อหนึ่งกินได้เป็นอาทิตย์เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่แกงส้มนะคะ อันนี้แกงส้มอย่างที่บอกว่ามันก็ต้องคู่กับไข่เจียวเนี่ยเนี่ยน่าทานไหม <laughs> แล้วก็มีผักนะคะ ก็คือแตงกวา มะเขือ แล้วก็กระเจี๊ยบสด ดิฉันชอบกินกระเจี๊ยบสดนะ ไม่ชอบกินกระเจี๊ยบลวกนะ แล้วก็มีบัวบกนะคะ หรือผักแว่นบ้านดิฉัน แล้วก็มีผักชีลาว อร่อย อ่ะ ทานกันเลยนะคะ ทานข้าวกันนะคะ มาทานข้าวกัน วันนี้เป็นวันหยุดนะ แต่ขอทานข้าว <laughs> เร็วนิดนึง เพราะปกติเวลาทำงานเนี่ย แปดโมงก็ทานข้าวแล้ว มันก็ติดนะ อืม อืมยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย แล้วกินกับข้าวร้อนๆนะคุณ อร่อยจริงๆ แกงส้มเนี่ยวันนี้ได้อะไรทานกันคะดูหน่อไม้นะ หน่อไม้ไผ่ตรง หน่อไม้ไผ่ตรงเนี่ยมันจะมีความเผ็ดร้อนอร่อย เอามาแกงส้มนี่โคตรอร่อยนะ อือหือของแท้มะเขือดูไข่เจียวดิฉัน ไข่เจียวดิฉันน่ารักไหม เขาจะเป็นแผ่นอย่างเงี้ย ดิฉันเจียวด้วยกระทะใบเล็กๆอ่ะ <laughs> น่ารัก อืม เนี่ย ตัดไข่เจียวนะคุณ อืม เนี่ย ไข่เจียว โอ้โห อร่อย ไข่เจียวร้อนๆ ข้าวร้อนๆราดน้ำแกงส้มที่อุ่นอ่ะ คือจริงๆอ่ะ ถ้าจะให้ถูกต้องและสมบูรณ์แบบคือต้องมี ปลาเค็ม เมื่อกี้จะทอดแล้วแต่ ขี้เกียจทอด เพราะมันต้องล้าง เพราะเวลามันล้างเนี่ย มันก็ต้องทอดแล้ว วันนี้วันหยุดมันจะกลิ่นมันจะเหม็นบ้านไม่อยาก เนี่ย ไม่อยากทำความสะอาดแล้วขี้เกียจ อ่ะเนี่ยนะ เดี๋ยวให้ดู หน่อไม้ คุณค่ะ ไข่เจียว หยด ข้าวหล่น ผักสด กระเจี๊ยบ หน่อไม้ แกงส้มหน่อไม้อะ หน่อไม้อะนะ จะบอกว่า ตอนเราไม่กินอะ มันจะกลิ่นเนาะ กลิ่นแกงส้มอะ หอม <laughs> แต่มันก็เหม็นนะเนาะ แต่ถ้ากินนี่มันอร่อย ผักบุ้งเหลืออยู่ต้นนึง ข้าว หน่อไม้ดอง ไข่เจียวโปะ อืม จะใส่คำเดียวไม่สามารถชิ้นใหญ่ คุณ เนี่ยราดน้ำแกงส้มลงบนข้าว โปะไข่เจียว แล้วก็ตัก อืม เนี่ยแกงมันยังเหลือนะน้ำแกงผักยังมีอยู่เดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยคือเราไม่ทิ้งนะ อย่างที่บอกว่าแกงส้มอ่ะยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะใส่ปลาเพิ่ม เพราะปลาเรา แช่ไว้เพียบ คำสุดท้ายดีไหมนะอ๋อเหลือสองคำนะสองคำ อืม กินข้าวนะ ถ้าไม่มีผักอะ อิ่ม อิ่มจริงๆ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วย ฝาก Subscribe กดติดตามและกด กดไลค์ให้ด้วยนะคะ